การตีความมันมีความหมายสำหรับตัวเรามากๆเนาะถ้าเราตีความไปในทางบวก ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดูดี แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจ มีพลังใจที่จะแก้ไขหรือทำอะไร ต่อไปให้มันไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราตีความว่าสิ่งสิ่งนี้หรือว่าปัญหา หรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในรายวันเนี่ย มันทำให้มัน ผลักให้เราจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเลยเนาะมันก็แล้วแต่มุมมองของตัวเราแล้วแต่การตีความหมาย ถ้าเราตีความหมายในทางลบมันก็จะจบด้วยการที่เราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเรายอมรับว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อนะเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อแล้วไม่ยอมแก้ไข คิดว่าตัวเองแบบแย่คิดว่าตัวเองไม่ดี แต่ถ้ามองอีกในรูปหนึ่งที่คนที่ตีความว่า ความทุกข์หรือปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในแต่ละวันน่ะมันช่วยผลักดันให้เราเติบโตช่วยทำให้เราเกิดไอเดียในการแก้ไขปัญหา ในการที่จะทำให้เราพาเราไป พบสิ่งที่ดีกว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยเนาะมันขึ้นอยู่กับตีความเพราะว่าปัญหาหรืออุปสรรคหรือความทุกข์ ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นในรายวันอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะพิจารณาสิ่งเหล่านั้นหรือการตีความให้กับสิ่งเหล่านั้นว่า มันเอื้อต่อเราหรือมันมาทำร้ายเราเท่านั้นเองแหละ